สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับ คอนเทนต์นี้ก็ซีเรียสนะสำหรับคนทำงานโดยเฉพาะสาย professional นะ เข้าใจว่าผู้ที่ติดตามผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซลล์เหมือนกันเนี่ยแหละ แล้วก็นักธุรกิจกับเจ้าของกิจการนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยผมอยากจะถ่ายทอด truth นะครับ truth ก็คือความจริงนะครับ dark truth ก็คือความจริงที่มันยากที่จะรับได้อะ เกี่ยวกับสถานการณ์คนทำงานละกันรอบตัวของผมนะครับ แล้วก็ต้องพูดตรงๆนี่แหละว่าทำไมอาชีพนักขายหรือว่าการทำธุรกิจ การทำด้วยตัวเองด้วยซ้ำนะครับ ถ้ามีโอกาสเป็นทางรอดไม่กี่ทางนะใน โลกของการทำงานยุคนี้ คือมันมีเรื่องการกระทบมาสักพักหนึ่งแล้วแหละสำหรับพรรคพวกผมนะคือพื้นฐานผมเนี่ยมาทางด้านวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะอยู่กับวงการ ไอ ที ขาย solution เพียงแต่ผมจะไม่ได้ไปทางสายเขาเรียก specialist นะครับ ก็คือโปรแกรมเมอร์อย่างเงี้ยหรือว่า System Engineer Network Engineer พวกนี้ อันนี้คือสายคอมก็จะรู้กัน เนื่องด้วยความว่ามันเป็นเรื่องคอมพิวเตอร์นี่แหละ ยุคที่ผมจบใหม่ๆนะครับ ก็เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ตอนสัก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย สิบ กว่าปีแล้วเนี่ย สิบห้า สิบหก ปีเนี่ย ถือว่าเป็นมนุษย์ทองคำนะครับ เงินเดือนของสายพวกผมเนี่ย ไม่ว่าจะเซลล์หรือไปจนถึงโปรแกรมเมอร์หรือว่าพวก Developer เนี่ย เงินเดือนเยอะนะครับ บางคนเนี่ยมี หก หลักด้วยซ้ำมี Certificate ของพวกบริษัทอเมริกันอย่างเงี้ย ซึ่งสามารถเขาเรียกว่า config config ก็เหมือนแบบ คนเขียนโปรแกรมคนที่จูนเรื่องของ ไอ ที ใหญ่ๆ ที่มันยากๆอ่ะ เงินเดือน หก หลักนะครับ เราคิดดูดิยุคนั้นเนี่ยมันเลยเป็นสายงานในฝันนะครับ ซึ่งองค์กรใหญ่ก็ต้องการตัวนะ อันนี้แค่เรื่องของ ไอ ที นะ ทีนี้พอมัน phase มาที่ยุคสตาร์ทอัพอ่ะ เป็นงานที่แบบต้องการพวก ไอ ที มากๆ เพื่อทำอะไร ก็ทำแอปนะครับ ยุคนั้นเนี่ย การมาของตั้งแต่ Shopee Lazada หรือว่าแอป ไลน์ ไลน์ Man แอป Grab แอปอะไรพวกเนี้ย Food Panda อะไรอย่างเงี้ย คือแทบทุกคนจะต้องแบบมีแอปต้องทำแอปเนี่ย ลองย้อนกลับไป เจ็ดแปด ปีที่แล้วดิ อะไรที่เป็นสตาร์ทอัพนะ ต้องทำแอป ทีเนี้ยมันก็เป็นสงครามในการฟาดเงินไง ในการแย่งตัวค่าตัวของกลุ่ม business พวกผมเนี่ย ก็ยิ่งแพงขึ้นอีกนะครับ ยังไม่นับพวกแบงก์ใหญ่ๆทำสตาร์ทอัพหรือว่าพวก เอ เอส ดี Tag อะเมื่อก่อน ดี แท็ก อะยังทำเลย บริษัทเกี่ยวกับทำสตาร์ทอัพภายในนะครับ มีโปรแกรมเมอร์ มีอะไรอย่างเงี้ย ซี เค Fastwork อะไรพวกนี้คือใช่หมด เงินเดือนก็เลยแบบเฟ้อมากๆนะครับ หรือผมเองคืออยู่ในวงการเขาเรียกว่า Marketing Technology อ่ะ อย่างเรื่องเซลล์ร้อยล้านนะแพนเล่าฟังบ่อยแล้วว่าแพนก็เป็นเด็กเชียงใหม่ใช่ปะจนแพนทำสตาร์ทอัพแล้วเงินเดือนแพนสูงมาก แพนก็เลยไปเรียนศาสตร์ศิลป์เนี่ย คือต้องบอกว่ายุคผมเนี่ยเป็นยุคที่ก่อนโควิดที่เงินเดือนเนี่ยคือเฟ้อสุดๆแล้วแหละ ซึ่งจุดเปลี่ยนมันก็คือตอนโควิดเนี่ย คือรอบแรกอ่ะมันเป็นเรื่องที่ คนตระหนักแล้วว่าทำงาน work from home หรือว่าธุรกิจที่มันเป็นออฟไลน์มันจะแย่แล้ว คนมันก็เลยขยับไปที่ออนไลน์แบบเทไปทั้งหมดนะครับ ธุรกิจหน้าร้านหรืออะไรที่มันจะต้องปฏิสัมพันธ์แม้แต่วงการเซลล์ยังแย่เลยใช่ปะแต่ออนไลน์ก็คือโตระเบิดเนาะ ทีเนี้ยด้วยความว่าหลายๆธุรกิจคุณต้องดูภาพรวมว่ามันก็กระทบเยอะ อย่างท่องเที่ยว อย่างพวกสายการบิน อย่างพวกอะไรเดินทางหรือโรงพยาบาลต่างชาติอะไรอย่างเงี้ย คือทุกอย่างมันกระทบเป็นส่วนใหญ่มากกว่าพวกออนไลน์ซึ่งเป็นส่วนน้อยใช่ไหม มันก็เริ่มเป็นไอเดียของระบบทุนนิยมนะ คุณก็ต้องมองตั้งแต่อเมริกาจนถึงไทยเนี่ย ก็คือการ lean คนเนี่ยแหละ ซึ่งมันก็เริ่มมีการ lay off การบีบตั้งแต่หลังโควิดแล้วนะครับ หลายๆบริษัทเนี่ยเขาเรียกระดับ top management เนี่ยก็โดนบีบนะครับ ซึ่งมาเร็วๆเลยแล้วกันจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็คือ เอ ไอ นะ จนวันนี้ผมกล้าพูดเลยนะครับว่า เอ ไอ ผมลองมาราวๆหมื่นเคสนะ แทบจะทุกแขนงของความรู้ wisdom อะไรทั้งหมดเนี่ย เอาตั้งแต่เรื่องการขายเนี่ยแหละครับ เรื่องของการตลาด การเงิน finance ทำ finance ส่วนบุคคลวางแผนเรื่องการผ่อนจ่ายอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ย เรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยครับ การออกแบบโปรแกรมเฉพาะตัว การหาโปรแกรมออกกำลังกายใหม่ วิเคราะห์วงสวิงกอล์ฟยังได้เลยนะครับ อัปโหลดเข้าไปเป็นวิดีโอวิเคราะห์ได้ วิเคราะห์ท่าฝึกในยิมได้ วิเคราะห์จิตวิทยาเนี่ยสุดยอดมาก วิเคราะห์จากการแบบลองแคปหน้าจอเพื่อนเนี่ย แล้วลองโพสต์เข้าไปแล้วให้ เอ ไอ มันคิดว่าไอคนคนนี้มันคิดอะไรอยู่ ต้องบอกว่า เอ ไอ เอ ไอ วิเคราะห์ได้ขาดมากๆนะครับ psychology นะครับ การแปลภาษา การแปลสำเนียงใช่ไหม การสรุปเรื่องราวนะครับ วงการภาพยนตร์ วงการกีฬา วงการใดๆที่มนุษย์สนใจอ่ะ แม้กระทั่งวงการรถเนี่ย ผมมานั่งจูนเครื่องยนต์ใหม่ทำ remap เปลี่ยนเครื่องน้ำมันเครื่องรถเบนซ์อะไรเนี่ย กลายเป็นผมรู้หมดเลยว่า โอ อี เอ็ม ผลิตมาจากไหนอะไรยังไงทดสอบแบบไหน แม้กระทั่งตั้งค่าเครื่องเสียงเนี่ย home theater เนี่ยมานั่งเซตใหม่อ่ะ เอ ไอ เนี่ยตั้งได้ถึงขั้นระดับเฮิร์ตซ์ระดับความถี่ระดับแบบการเซตเรื่องลำโพงเรื่องอะไรต่างๆอ่ะ คือมึงเก่งกว่า Sound Engineer ไปแล้วอ่ะนะครับ ไอ้ที่พูดพูดมาทั้งหมดเนี่ย คือต้องบอกว่า เอ ไอ เนี่ย มันแทนงานระดับ Advanced ได้แล้ว ทีเนี้ยก็เลยกลับมาว่าเพื่อนผมเนี่ยแหละนะครับ คนรู้จักด้วย คือจบมาอย่างมีเกียรติ ต้องบอกว่ามหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศ จบสถาบันทรงเกียรติอย่างศศินทร์อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความว่าไปในสาย specialist นะครับ ล้างบางนะ ใช้คำนี้คือล้างบางหมายความว่า อันนี้ถ้าใครนะ มีเพื่อนที่อยู่ในวงการนั้นนะส่งคลิปนี้ไปให้เขาทีนะครับ ผมกล้าบอกว่าไอ้คำว่าล้างบางของงาน specialist ก็คืองานที่ต้องใช้ทักษะ advanced งานที่มีประสบการณ์เนี่ยหรือว่างานที่แบบมันต้องมีเรื่องของ skill ต้องมี cert คือ เอ ไอ มันทำแทนได้หมดเลยนะครับ หมดเลยจริงๆ อย่างเพื่อนผมคนนี้เขาเป็นโปรแกรมเมอร์ในฝั่งเขาเรียกว่าสร้าง User Interface แล้วกันภาษาชาวบ้านคือเวลาทำแอปเนี่ยมันจะต้องสร้างหน้าตาให้มันน่าใช้งานเนี่ย ถ้าคุณดูหนังสมัยก่อนคือเรื่อง App War แอปชนแอปเนี่ย จะซีเรียสมากเรื่องหน้าตาของตัวแอปว่าทำยังไงให้มันน่าใช้อย่างเงี้ยครับใช้ง่าย ยุคก่อนเนี่ยใครที่ทำในเรื่องนี้ได้เขาเรียกว่าต้องคุยกับลูกค้าแล้วก็คุยกับโปรแกรมเมอร์แปลเป็นภาษาโปรแกรมเมอร์เนี่ยค่าตัวคือมนุษย์ทองคำนะอันนี้พูดเลยงานเนี่ยหัวกระไดไม่แห้งนะครับ เอ ไอ มันทำงานระดับนี้ได้เนี่ยอันนี้เท่าที่ผมลองนะครับ สิบวินะครับหรือว่างาน System Engineer สมัยก่อนที่ต้อง config เขาเรียกว่าเครื่อง Server Storage กับตัว Software Network Backup อย่างเงี้ย ห้าวินะครับหรือกระทั่งว่าการ config เครือข่ายอินเทอร์เน็ตภายในองค์กรผ่าน Network Switch อะไรต่างๆในภาษา ไอ ที นะ สามวิ แค่โยนโจทย์เข้าไปโยนเรื่องของตัว โจทย์หรือต่อให้คุณเป็นเด็กจบใหม่แต่คุณไปเรียนทฤษฎีมาบ้างคุณก็ยังแก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เลยนะครับวิธีติดตั้งวิธีจูนวิธี config และอะไรใดๆที่เป็นเชิง Engineering ทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะเครื่องจักรที่มี manual เนาะหมายความว่าไงก็คือเครื่องจักรที่มันมีคู่มือคุณลองอัปโหลดแล้วก็ให้ เอ ไอ มันศึกษานะครับมันรู้ทุกซีรีส์นะครับมันรู้แม้กระทั่งว่าเครื่องนี้ทำยังไงเหมือนรถเนี่ยเอาง่ายๆโจทย์รถยนต์เนี่ยเช่นลองโยนรุ่นตัวท็อปกับไม่ท็อปแล้วก็ลองให้มันสรุปฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมันคือแบบนั้นเลยครับมันคือทำ manual ได้ยิ่งกว่าคนนะครับแสดงว่ามันกำลังมา replace ในส่วนของงาน Production Operation ที่มันต้องใช้คนไปคุมเครื่องอะ กลายเป็นว่ามันใช้อยู่แหละแต่มันใช้คนน้อยมากโปรแกรมเมอร์นะครับก็ใช้คนน้อยมากนะครับสาย Specialist เนี่ยดับแน่นอนนะครับ Finance นะครับการคำนวณทางคณิตศาสตร์เนี่ยยิ่งเป็นตัวเลขเขาเรียก static นะครับไม่ได้ตายตัวเป็นตัวเลขตายตัวแบบเนี้ยไม่ได้มีเรื่องจิตวิทยาความสัมพันธ์เนี่ย replace ได้เลยนะครับแม้กระทั่งเรื่องการอ่านตัวเลขของหุ้นเนี่ยก็ทำได้นะครับหมายความว่าอะไรใดๆที่มันเป็น specialist เป็นเรื่อง money เป็นเรื่องของ engineering technical แม้กระทั่งการแพทย์นะแต่การแพทย์เนี่ยแตะยากหน่อยเพราะว่าหมอเขาคงไม่ยอมให้ เอ ไอ มาทำหรอก แต่การแพทย์ลองวินิจฉัยโรคง่ายๆได้นะครับหรือว่าคุณลองอย่างผมเอามือผมไปสแกนอย่างเงี้ยเฮ้ยมือมันด้านว่ะ มันอะระบุได้เลยว่าทำไมด้านเนี่ยมันบอกว่าผมเนี่ยยิมหนักเออมันก็เลยต้องมีจุดนี้จุดนี้จุดนี้อะไรของมันเนี่ยเฮ้ยมันแม่นยำมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ผมต้องเตือนทุกคนว่าถ้าคุณจะยังอยากเป็นระดับ management หรือว่าขึ้นระดับสูงขององค์กรนะครับ คุณต้องย้าย field งานหรือไปปรับ skill อะที่หนึ่งใช้ เอ ไอ ได้ยังไม่พอเนาะต้องอยู่ในสายงานที่เป็นคนกับคน หวยมันก็เลยตกมาที่งานขายนั่นนะครับยิ่งเป็นองค์กรใหญ่อะ เพราะเซลล์เนี่ยสิ่งที่ เอ ไอ มันทำไม่ได้ก็คือการไปเขาเรียก execute คือไปลงมือทำนั่นแหละมันคิดกลยุทธ์ได้แล้วมึงไปขายกูไหมล่ะมึงโทรหา cold call ได้ไหมล่ะมึงนัดได้ไหมมันยังทำไม่ได้นะครับซึ่งไอ้พวกนี้มันเลยต้องการคน ดังนั้นถ้าคุณอยากจะรอดนะครับคุณต้องเปิดใจกับงานขายถ้าคุณอยากจะขึ้นระดับ management น่ะคุณต้องข้ามจากฝั่งเทคนิคไปอยู่ฝั่งเซลล์หรือ Marketing ก็ได้แต่ผมเชียร์เซลล์มากกว่าเพราะเซลล์มันใช้คนนะครับ Marketing ใช้แผน แผน Marketing เอ ไอ คิดได้บอกเลย แต่เซลล์เนี่ยแผนสุดยอดเฉียบขาดมันต้องมีคน execute นะครับ ก็เหมือนกับเป็น เป็นด้านการแพทย์อะคือมันวินิจฉัยโรคได้เนี่ย แต่คนลงมีดคือหมอ เพราะว่ากฎหมายมันเขียนมาว่าต้องเป็นคนกับคนถูกไหม มันจะมาเป็น เอ ไอ ไปรักษาคุณจะให้มันรักษาไหมหรอกอย่างน้อยคนเนี่ยมันพลาดคุณก็มีเหยื่อให้มีคนให้ฟ้องอ่ะถูกไหมล่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าจะหนีรอดนะครับจากยุค เอ ไอ แล้วก็อะไรที่เชี่ยวขนาดเนี้ยผมต้องเตือนจริงๆว่าเศรษฐกิจหลังจากเนี้ย ไม่ดีนะครับ แล้วก็ชนชั้นกลางจะแย่นะครับ ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ ทั้งโลก ใครปรับตัวช้าหรือว่า move จากฝั่งงาน specialist มางานขายไม่ทันเนี่ย ไม่รอดนะฮะ แล้วประเด็นคือมันยากตรงที่ว่าถ้าโดน lay off จริงๆอ่ะ มันหางานมาทำชดเชยยากมากนะครับ ยังไม่รู้เลยครับว่าจะงานอะไรถึงจะตอบโจทย์ถูกไหม ดังนั้นแล้วอ่ะ ถ้าเป็นงานขายได้เนี่ยอาจตรงๆเลยคุณอาจจะไม่ชอบจริงๆอ่ะ อย่างงานขายประกันอย่างเงี้ยเออมันก็เป็นงานคนกับคนน่ะใช้ connection ที่มีแล้วถ้าอายุคุณมัน โอเค คุณน่าเชื่อถือเนี่ยคุณก็ไปได้ หรืองานขายตรงหรือจะขายกาแฟหรือจะขายออนไลน์จะไปไลฟ์ TikTok อ่ะ คุณจะมองมันไม่ได้ว่าเป็นงานกระจอกเด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันเป็นงานไม่กี่งานที่ เอ ไอ มา execute ไม่ได้ คือฟังแล้วก็ไม่รู้ยังไงนะ แต่ว่าหวังว่าจะเข้าใจนะว่าความจริงที่โหดร้ายคือ ทุนนิยมแล้วกันนะครับ เขาจะกำจัดพวกคุณให้ออกจากระบบเพื่อกำไรสูงสุดนะครับ คุณฟังแชร์ฟังหรือจะอะไรเนี่ย โลกมันอย่างงู้นอย่างนี้ เอ ไอ คือมันก็ได้แต่เท่านั้นน่ะ คุณต้องหาอะไรที่มันเป็นผลลัพธ์อะครับ ที่มันต้องเป็นแผนการแล้วลงมือทำเพื่อหนีตายให้ได้อะนะครับ บอกเลยว่าหนัก อันนี้ฟันธงนะว่าถ้าใครไม่ได้หนีมางานขายหรือไปทำธุรกิจ คือไปทำธุรกิจเองมันก็จบที่ขายอยู่ดีอะคุณก็ต้องปฏิสัมพันธ์กับคน คุณก็ต้องแบบ มีลูกค้า ดังนั้นคุณต้องเปิดรับนะครับ อันนี้บอกเลยว่าอายุ สี่สิบ เนี่ย ถ้ายังเป็นระดับ specialist หรือเป็นขึ้น management ไม่ได้อะ ยากนะครับ ยากมาก ต่อให้ขึ้นได้ก็มีสิทธิ์นะครับ ถ้าอยู่ผิดที่ผิดทาง ดังนั้นน่ะจะอยู่รอดกับองค์กรเนี่ย มันต้องรู้ว่าอะไรที่พาแล้วเราไม่โดน เอ ไอ อ่ะ แต่ถ้ามัวแต่เฮ้ยมาเกาะองค์กรว่าเฮ้ยมันไม่ไล่กูออกหรอกกูทำงานหนัก คือมันหมดประโยชน์แล้วอ่ะ อันนี้บอกตรงว่า เอ ไอ แม่งเก่งเก่งจริงๆนะฮะ เก่งมากๆ เก่งกว่าผมด้วย เรื่องทฤษฎีการขายอะไรอ่ะ มันแทบจะมีตำราทั้งโลกเนี้ยอยู่ในหัวมันอ่ะ มันอยู่ที่เราไปสั่งมัน แต่อย่างที่บอกไปสั่งไปอะไรก็ตามแต่ต้องไปลงมือทำเห็นไหมสรุปเซลล์มันเป็นเรื่องที่พอลงมือทำ เอ ไอ มันไปทำให้คุณไม่ได้เนี่ย คุณไปลงมือทำไปลงมือขายไปเจอลูกค้าคุณก็ได้เงินนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ ถ้าใครมีเพื่อนๆเนี่ยฝากแชร์เรื่องความจริงตรงนี้นะ เพราะว่าผมผ่านงาน Management กับเห็นคนโปรไฟล์เทพๆมาเยอะมาก นะครับที่แบบไปไม่รอดกับโลกแห่งความเป็นจริงนะ ซึ่งเขาไม่ผิดด้วยเพียงแต่ เอ ไอ มันมาแล้วก็กล้าพูดว่าเด็กจบใหม่จบนอกจบอะไรก็ช่างเหอะมึงจะจบแบบลงเป็นล้านอะไรเนี่ยแม่งรับเงินเดือนหลักหมื่นเองว่ะ ชัดเจนยัง เพราะอะไรครับเพราะว่างานโอเคอ่ะคือส่วนใหญ่พวกเด็กนอกเด็กจบจุฬาจบเมืองนอกจบหาจบเหวอะไรพวกเนี้ยมันได้เปรียบเรื่องงานก็จริงแต่ว่าพองานมันเป็นงาน junior ซึ่งเบื้องบนน่ะสมมติไปอยู่ปตท เอส ซี จี อยู่ Google เลย ก็สั่งมาแล้วว่าแบบมัน scope งานมันได้เท่านี้แล้วถ้าเด็กมันไม่ไวพอเท่า เอ ไอ นะมันไม่มีทางก้าวขึ้นเป็น management เลย มันโหดร้ายตรงนี้ฮะถึงแบบถ้าถามว่าทำไมผมไม่มีลูกคือเรื่องนี้เหมือนกันนะ มันยากว่ะผมยังมองไม่ออกเลยว่ากูจะให้ลูกกูไปเรียนอะไรวะแต่ถ้าลูกไปเป็นดาราเออเนี่ยหาตังค์ได้ไปเป็นนักร้องเหมือนลิซ่าเนี่ยเออเป็นยูทูบเบอร์ดีไปทำอะไรที่แม่งแบบมันเป็นคนกับคนน่ะเป็นนักดนตรีอะไรเงี้ยแต่ถ้ามาทำงานตามระบบอ่ะผมยังหาไม่เจอเลยว่าแม่งงานอะไร หรือว่าสถานไหนใครส่งลูกในนานาชาติก็บอกทีนะครับว่าหลักสูตรเอา King College เลยว่ามันจะสอนเรื่องนี้หรือเปล่านะผมฟันธงเลยว่าไม่มี เพราะยังไง เอ ไอ เนี่ยความรู้แม่งเหนือกว่าเยอะนะครับมันถึงเป็นเรื่องที่ยากมากมหาลัยก็เหมือนกันนะครับจะจุฬาจะอะไรก็ช่างอ่ะมันไม่ได้ถูกตอบโจทย์เกี่ยวกับโลกโลกแห่งการทำงานนี้ต่อไปแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยจะเฉียบกว่าเร็วกว่าต้องใช้ เอ ไอ ให้แบบโคตรเก่งนะครับว่างๆก็นั่งคุยกับมันไปคุยเป็นทุกแขนงเนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณจะเข้าใจเอาไอ้ตรงเนี้ยไปช่วยกับงานคุณแล้วก็พยายาม move เรื่องของงานที่ทำ specialist อะมาอยู่ฝั่งขายที่ปฏิสัมพันธ์กับคนให้ได้แล้วคุณจะรอดนะครับอ่ะวันนี้ก็ฝากนะอาจจะไม่ใช่เป็น how to เรื่องขายแต่มันเป็นเรื่อง mindset ของโลกการทำงานหลังจากเนี้ย truth นะครับ the truth เลย the dark truth เลยอันนี้ต้องบอกว่ารุนแรงมากแล้วก็ผมฟันธงว่าเป็นอย่างที่ผมพูดนะครับแบบไม่กลัวหน้าแหก อยากให้ทุกคนนะครับที่เป็นแฟนเพจเนี่ยได้ตระหนักแล้วไปลงมือทำมากกว่า ผมอยากให้ทุกคนเป็นเหยื่อของระบบทุนนิยมแล้วก็ เอ ไอ นะครับก็ฝากติดตามกันไว้นะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ถ้าจะแชร์ต่อไปเนี่ยจะยินดีมากๆเลยครับขอบคุณที่ติดตามวันนี้คุณนี่แหละเซเลลานนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ